วันนี้เราพามาชมสวนของพี่กุ้งนะครับ อยู่ที่ศาลาเขียวนะครับ เขต
เขาตะงอกไหม
ต่อ รอยต่อประมาณเขาตะงอกนี่นะครับ รอยต่อระหว่าง
เขาตะงอก
จันทบุรีสอยดาวแล้วก็ คลองหาดนะครับ
ค่ะ
นู่นพี่เขาอยู่ตรงนู้น
มองไปเห็นเขาตะงอกนี้
มองไปเห็นครับ
นี่นะคะ
นี่ก็คือเก็บไปแล้วนะครับ
มาสาย
เก็บไวมาก 10:40 ต้นนี้เก็บหมดแล้ว นะครับ เราก็ได้ไปดูที่กองกันแล้วกันครับ
จ้ะ
แปลงนี้เคยมาดูตั้งแต่ ตอนดอกนะครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่
สวัสดีค่ะ
เรามาดูข้างในนะครับว่าการฉีดยาเป็นไงบ้างพี่เขาฉีดยาเนียนตามากเลย ไม่มีเพี้ยเลยนะครับ อะไรเนี่ยฉีดเนียนเลย <laughs> เป็นพวงเลยนะครับเป็นพวงเดี๋ยวช่วยเขาหักเลยดีกว่านะฮะ
ฮะ
เขาบอกเขาได้6ต้นนะครับ อ๋อสวยงาม
เก็บง่ายเนาะต้นไม่ใหญ่มาก
เก็บง่ายครับ ใส่ตะกร้าง่ายเลยเนาะ นะครับครับเจ้าของสวนตัวจริงนะฮะ
อืม โอ้
เนี่ยพี่กุ้งเปิดแมสให้ดูหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวไม่เห็นนะนี่ครับนี่นะพี่กุ้งนะครับอันนี้ราดเมื่อไหร่พี่8 มิถุนา8 มิถุนาก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย6 เดือน 11 วัน ใช่
อ๋อ
ก็คือไซส์แบบนี้ก็ลงได้หมดครับ สีสวยมากเลยเนาะ
ใช่
สีสวย
สีสวยสีสวย
แล้วก็ตอนนี้ครับมันเป็นจริงๆแล้วพี่กุ้งก็ไม่อยากจะเก็บเท่าไหร่แต่บังเอิญจังหวะมีลมลงแรงพอดีนะครับกลัวมันจะเสียหายเยอะเพราะลมแรงจัดเลยช่วงนี้ ช่วงวันที่ 17 18 ที่ผ่านมา2 วันลมแรงก็เลยด่วนเก็บเลย ใช่เพราะเดี๋ยวลมแรงแบบโค่นกันเยอะเลยครับ นี่ครับเราก็มาดูกันเป็นพวงๆนะครับนี่ก็คือ6 เดือน12 วันนะพี่เนาะ
ค่ะ 11 12
6 เดือน 11 วัน 12 วัน ใช่ลำไยทำสารทางใบมันจะโตกว่าปกติเนี่ยโตเร็วกว่านะ
ใช่ค่ะ มันโตเร็วไปเร็ว
ใจจริงๆอ่ะพี่กุ้งอ่ะจะเก็บไว้อีกประมาณ 4-5 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเก็บ
ใช่แต่ทีนี้
เก็บไม่ได้
ทุกอย่างมันลงตัวพอดีครับก็เก็บไปซะเลย
อ่า <chuckles>
นี่ฮะดูนุชเป็นพวงเลย ใช่ เป็นพวงเป็นพวงอย่างเงี้ยลำไยมันค่อนข้างได้เหนือ ก็คือติดเร็วโรยเร็วติดเร็วเลย
ใช่ โดนฝนในช่วงนั้นนะคะนะโดนตลอด
นี่เขาก็ไวมากเลยนะพี่กุ้งเขาจะทอยลำไยแล้วอะ
หน้า
ใช่ใช่เขาเก็บกัน
เขามาหน้าสายอยู่ค่ะไป7 โมงกว่าๆเขามาสาย
อ๋อ พี่กุ้งอันนี้ฉีดทางใบ4 ครั้งใช่ไหม
ค่ะสี่ครั้งทางใบ
แปลงเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าผมแนะนำพี่กุ้งให้สะสมอาหารด้วยอะไรพี่กุ้งจำได้ไหมเพราะว่ามันเป็นเขตที่ค่อนข้างทำยากนะตรงเนี้ย
อ่า ได้10 52 17แล้วก็
ก็มีอะไรเหมือน
00 25
อ๋อมีท็อปเคด้วยนุช
ใช่ค่ะ
แปลงของพี่กุ้งนี่นุชเลยสงสัยว่าทำไมมันเขียวดำมันจริงๆใช่
แล้วก็ใส่ไอ้อะไรเกตกิน
นะ ครับ
อะไรเกตใบกินอะไรอะ
ครับอ๋ออยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่ตอนสะสมก็จะมีตัวคือแปลงเนี่ยของพี่กุ้งอ่ะใบมันขาวตั้งแต่ทำสะสมแล้วตั้งแต่มองตอนแรกแล้ว
ใช่แล้ว ซี อืม อืม ค่ะ
ใช่ลำไยใบขาวพี่น้องก็น่าจะพอนึกออกลำไยใบขาวเป็นแบบไหนมันจะเหลืองๆซีดๆอ่ะ
อือฮึ
คือมันขาดธาตุอาหารแล้วก็ขาดธาตุอาหารที่จำเป็นในบางช่วงเพราะดินบางที่ก็ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็มันเลยแก้ไขให้ใบมันเขียวก่อน ใช่แล้วเขตเนี้ยเป็นเขตที่ทำสารยากเพราะว่า มันเป็นดินที่หน้าแล้งคือแข็งเลย
ดินดำ ค่ะดินดำ
หน้าฝนคือถ้าไม่ใช่โฟวิวไม่ต้องเข้า
ค่ะเละ
ใช่ แล้วครับมันก็เลย
เหนียว
ต้องใช้ตัวเขาเรียกดินเหนียวใช่ไหมพี่
ใช่ดินเหนียว
ใช่พี่กุ้งถือไว้ด้วยอะ เลยต้องใช้ตัว น้ำหนักดีน้ำหนักดีน้ำหนักดีมากเลย เนี่ยพี่กุ้งผมให้พี่กุ้งสะสมอาหารไปกี่รอบนะจำได้ไหมพี่
น่าจะ น่าจะสามหรือสามครั้งเพราะว่าต้องปรับให้ใบมัน
ให้มันพร้อมใช่ไหม
ใช่
3 ครั้งนะครับก็มีท็อปเคด้วย
ค่ะ
นะครับโหนี่เฮ้ยมันหนักว่ะพี่กุ้งหนักหนักจริง
หนักเนี่ยพี่ก็เลยโดนแต่ด้าน
แล้วมันยังหนักแล้วมันยังหนัก แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่กุ้งลองถือแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมถ่ายรูปดูว่าพี่กุ้งที่เหมือนนุชถือจำได้ไหมพี่เคยเห็นนุชถือไหมพี่กุ้งกำไว้
แต่มันก็ดีกว่า ด้าน
แต่ผมจะให้พี่กุ้งถือแล้วกำไว้สองข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งอ่ะสองข้างได้ไหม เมื่อยไหมแล้วเดี๋ยวเราถ่ายเป็นภาพนิ่งกัน พี่ก็บอกว่ามึงก็ถ่ายกันนานเหลือเกินกูหนัก มันหนักนะพี่ แล้วเมียมันหนักนะ
อ๋อเดี๋ยวตะกร้าอ๋อนับตะกร้า
ครับเช็คตะกร้าเลยครับเดี๋ยวเราไปเช็คตะกร้าพี่ไปเลยเดี๋ยวเราผมตามไปด้วย
ค่ะ
นี่ครับพี่กุ้งเขากำลังเช็คตะกร้าอยู่ พี่กุ้งไม่นับตะกร้าแล้ว
แสดงว่าลมแบบแรงจัดเลยเนาะ
แรงมากพี่นุช
เป็นพายุเลยอะเนาะ
แรง ใช่หมุนหมุน
อือหือ
แปลงนู้นต้น
นี่ก็เป็นต้นที่เก็บไปแล้วนะครับกับ ที่กำลังเก็บกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะพวงดูจากในเข่งนะครับว่าประมาณไหน นี่ประมาณนี้นะฮะ พวงประมาณนี้นะครับเป็นพวงที่ไซส์กำลังดีนะครับ ไซส์กำลังดี นี่ครับ มันจะประมาณนี้เท่ากันหมดเลยเนาะดู
จ้ะ
ใช่
ลูกมันก็จะแบบเสมอ
อะไรนะ
มีแต่สวยทั้งหมด สวย <laughs> สวย มีแต่สวยทั้งหมดเลย ใส่ง่ายเนาะ
ลงตะกร้าง่ายดีเนาะแบบนี้นะ นี่ครับนี่ ยังดีนั่นที่มา
ฮะ
11 โมง 10 โมงยังมีให้เห็นที่ต้นบ้าง
ไกลใช่ไหมเรามาช้าเหรอ
คือปกติ 11 โมงก็จะเห็นว่า
ฮะ
มันยังอยู่ไง
อ๋อ
แต่พอดีจำนวนคน
นี่ไงซีกนี้ยังอยู่นี่ไง
กับต้นเข้ามาพอดีใกล้ๆกันไงก็เลยแบบแล้วมันเก็บง่ายไงก็เก็บ
อ๋อ เก็บเก่ง
ไปดูกลุ่มนี้หน่อยปะ
ไปจ้ะ
นี่ก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ ต้นนี้ง่วงหลับไปแล้ว
นี่ไงที่โดนลมล้มอ่ะ
พี่เขาบอกว่าลมแรงมากฝั่งนู้นต้นขาดไป5ต้นน่ะแล้วคือที่เนี่ยถ้าคั่วไม่เหนียวก็น่าจะร่วงกราวไปหมดอ่ะ เพราะว่า2 วันที่แล้วที่มีลมอะค่ะกลางคืนที่แบบลมแรงมาก คืนหวัง
เที่ยวแรกกำลังจะเต็มแล้วครับ ปิดตรงนี้เลย ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรี แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ดีที่เพจ Facebook ครับปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยวันนี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศขึ้นตะกร้าเนี่ยนะครับสวนพี่กุ้งไปก่อนครับ